สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดนะครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านครับเราก็มา unbox ครับกับลำโพงตัวล่าสุดครับจากค่าย Mercury ครับนี่เลยครับกล่องนี้ครับ ก็ต้องบอกว่า Mercury ครับทุกท่านเป็นแบรนด์จากอเมริกาครับที่คว้าแชมป์มาเยอะมากครับโดยเฉพาะแชมป์ของ เอมม่า เอเชียครับแล้วก็เป็นลำโพงที่ดีไซน์มาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์คนเล่นเครื่องเสียงระดับ Audiophile เลยครับทุกท่านครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านครับ Mercury ครับก็ได้ทำโปรเจกต์ร่วมกับรถ Haval ครับทุกท่าน เนื่องจากว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าในตลาดของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ คนจะ concern กันในเรื่องของการตัดต่อระบบสายหรือการมีปัญหา หรือการกลัวการหลุดประกันนะครับ ซึ่งแบรนด์ Mercury เนี่ยครับเขาก็มองเห็นถึงตรงนี้ครับว่าจะทำยังไงเนี่ยเพื่อให้คนเนี่ยที่รักในการฟังเสียงเพลงครับ เพราะเราต้องยอมรับครับว่าลำโพงที่มากับรถเนี่ยเขาจะให้มาแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นครับ หลายคนก็หงุดหงิด แต่ประเด็นก็คือว่าไม่สามารถหรือบางทีก็ไม่กล้าจะเปลี่ยนลำโพง เพราะว่าทุกท่านเห็นไหมครับว่าศูนย์เนี่ยก็จะบอกว่ากลัวไปตัดต่อหรือไปอะไรจะหลุดประกันนะ ซึ่งทำให้คนที่จะเล่นเครื่องเสียงครับทั่วๆไปเนี่ยก็เริ่มกังวลนะครับ แต่คนที่รักในเครื่องเสียงจริงๆครับเขาก็จะเริ่มมองหาร้านที่เป็นมืออาชีพครับ แต่วันนี้ครับไม่ต้องเสียเวลาครับ เพราะว่าด้วยระบบนี้ครับ Mercury เนี่ยเขาเห็นตลาดของรถ Haval ครับว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศจีนนะครับ หรือที่ต่างประเทศออสเตรเลียที่ขายดีมากครับ รวมถึงประเทศไทยที่รถ Haval เนี่ยเข้ามาทำตลาดครับ แล้วก็มาแรงจริงๆครับทุกท่านครับ วันนี้ครับ Mercury เขาก็ร่วมกับรถ Haval ครับออกลำโพงครับเขาเรียกว่าระบบ Plug and Play ครับ เป็นลำโพง Mercury สำหรับรถ Haval โดยตรงครับนี่ครับ วันนี้เรามาแกะกล่องกันครับ รุ่น เอช หกจุดสอง ครับ นี่ครับกล่องนี่แบบดูอย่างดีครับ แล้วที่กล่องจะเขียนเลยครับว่า Speaker for Haval เป็น Plug and Play Series ครับทุกท่าน เรามาแกะกล่องแล้วดูสเปคกันดีกว่าครับ กล่องทำมานี่ดูดีเลยครับ มีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นโฟมอย่างดีครับ เรามาแกะดูเจ้าวูฟเฟอร์ก่อนเลยนะครับ พอมาเรียบร้อย ผมเห็นมาก่อนแล้วครับแต่ทุกท่านวันนี้จะมาแกะกล่องแล้วของตัวจริงเนี่ยมาแล้วเนี่ยจะให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงครับ มีวูฟเฟอร์แล้วก็มี tweeter นะครับ นี่เลยครับทุกท่านที่ต้องบอกว่าว้าวมากๆครับ ก็คือเจ้าลำโพงของ Mercury รุ่นนี้ครับ mid bass ของเขาเนี่ยทำมาเห็นไหมว่าเป็น body นะครับที่ใส่กับรถ Haval โดยตรงทุกอย่างจะเข้ารูหมดนะครับสามรูข้างหลังเนี่ยรองโฟมมาอย่างดีครับแล้วเห็นลำโพงใช่ไหมครับผมเปิดด้านหลังมานี่อันนี้คือเซอร์ไพรส์แรกตกใจนะครับว่าเจ้าลำโพงตัวนี้ครับเขาให้แม่เหล็กมาเป็น Neodymium นะครับเคลือบเงามาอย่างดีคือแม่เหล็ก Neodymium นี่คือเป็นแม่เหล็กที่คุณภาพสูงสุดครับในท้องตลาดของเครื่องเสียงตอนนี้นะครับแล้วที่สำคัญครับนี่เลย กรวยลำโพงตัวนี้ครับเขาบอกว่าเป็นส่วนผสมนะครับของอลูมิเนียมกับ ceramic ครับทุกท่านตัวนี้ได้ยินคำว่า ceramic ครับต้องบอกว่าลำโพงที่เป็นลำโพงใช้กรวย ceramic เนี่ยจะเป็นลำโพง high-end ซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์ที่ใช้ตัวนี้เพราะว่าวัสดุเขาเนี่ยค่อนข้างจะสูงแล้วก็ทำได้ยากราคาก็จะแพง แต่ข้อดีของมันก็คือน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ความเพี้ยนต่ำครับเวลาขยับทีนึงเนี่ยเขาเรียกว่าเบาไม่เพี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นการขยับเนี่ยโน้ตดนตรีต่างๆเนี่ยจะชัดเจนมากเลยครับแล้วนี่ครับเป็นปลั๊ก Haval ครับคือเอาง่ายๆว่าถอดออกมาปุ๊บเสียบปลั๊กทันทีเข้าช่องเดิมเลยครับใช้เวลาแป๊บเดียวแค่แกะแผงประตูให้ดีๆก็พอนะครับ เรามาดูว่าสเปคของ Mid Bass ตัวนี้ครับเขาบอกว่า ตัวนี้นะครับ ในสเปคคู่มือเนี่ย เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยได้ถึง สองจุดเจ็ด โอห์มนะครับแต่จริงแล้วเท่าที่ผมดูมาคือ สาม โอห์ม ลำโพงที่ทำหน้าที่ สาม โอห์มเนี่ยนะครับก็จะกินวัตต์น้อยลง ความหมายคือว่าเวลาที่ใส่กับ High Power ของรถ Haval เนี่ยนะครับคุณจะได้กำลังมากขึ้นเพราะว่าลำโพงทั่วไปจะ สี่ โอห์มพอไป สาม โอห์มปุ๊บเนี่ยนะครับ V เท่า I ส่วน R เนี่ยความหมายก็คือจะทำให้วัตต์เนี่ยเมื่อโอห์มลดวัตต์จะเพิ่มครับ เอาเป็นว่าที่วัตต์เท่าเดิมการขยับลำโพงจะดีขึ้น นะครับได้ Impact Dynamic มากขึ้นนะครับเพื่อตอบโจทย์กับคนที่เล่นระบบนี้แบบไม่ต้องใส่แอมป์เลยก็ตามนะครับแล้วก็ความถี่ตอบสนองเขาเนี่ยนะครับตัววูฟเฟอร์ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับสูงไปถึง เจ็ด กิโลเฮิร์ตซ์ตัวนี้ความไว แปดสิบเก้า เดซิเบล นะครับแล้วมาดู Tweeter ครับ ที่น่าสนใจ Tweeter เนี่ย ผมได้เคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถ้าท่านถอด Tweeter Haval มาให้เห็นเลยว่า ภายในครับเส้นผ่าศูนย์กลางของ tweeter ที่มากับรถเนี่ยมันเล็กกว่านี้จริงๆครับตัวนี้เขาเคลมมาเป็น ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับแม่เหล็กก็เป็น Neodymium เหมือนกันแล้วที่สำคัญครับทุกท่าน เสียบปลั๊ก เข้าช่องอย่างเดิมนะครับ tweeter นี่เป็น soft dome ครับ ให้ความถี่ตอบสนองครับตั้งแต่ สอง กิโลเฮิรตซ์นะครับลงได้ต่ำนะครับจนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ครับทุกท่าน นะครับ tweeter ที่ลงได้ถึง สอง กิโลเฮิรตซ์นี่นะครับมันจะต้องมีขนาดใหญ่ แล้วที่ลงได้แบบนี้ detail ของเสียงนะครับ ไปทางด้านกลางสูงเนี่ยรายละเอียดก็จะดีขึ้นอีกเยอะเลยครับตัวนี้ นะครับ เพียงชุดนี้ครับทุกอย่างเข้าช่องนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยผมได้ลองใส่รถ demo แล้วนะครับถ้ามีโอกาสได้ทุกท่านสนใจมาฟังดูได้นะครับว่า เปลี่ยนเท่านั้นเนี่ยคู่นี้นะครับเปลี่ยนแทนของเดิม รายละเอียดเสียงมิติเสียงเวทีเสียง เวทีเนี่ยกว้างขึ้นไม่ได้แบนมีระยะลึกนะครับประกายเสียงแหลมรายละเอียดความชัดเจนมากขึ้นอีกเยอะเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ต้องการฟังเพลงให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้อลังการเลิศหรูแบบ super high-end หรือเบสหนักๆหรืออะไรก็ตามนะครับเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปเนี่ยรับรองว่าทุกท่านจะ happy ตอบโจทย์แน่นอนครับมิติเวทีเสียงดีขึ้นฟังเพลงฟังอะไรก็ดีขึ้น โดยเฉพาะถ้าใครที่ใช้ไฟล์เพลงคุณภาพสูงครับคือเป็นไฟล์ WAV หรือว่าการส่งผ่าน อย่างแอปต่างๆของมือถือเช่น Tidal เนี่ยแล้วฟังเข้าไปในระบบนะครับท่านจะเห็นเลยว่าลำโพงตัวนี้ตอบสนองออกมาได้ดีจริงๆครับทุกท่าน นะครับแล้วนี่ครับข้อแนะนำในการติดตั้งครับสำหรับรถ Haval นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอช หก หรือ Jolion ก็ตามนะครับทุกคน ตัวนี้แนะนำว่าเปลี่ยนหน้ากับหลัง สองชุดเท่านั้นลองฟังดูครับ อันเดียวที่อาจจะขาดคือสำหรับคนที่ต้องการบริโภคเบสหนักๆลึกๆ Impact Impact อันนั้นก็อาจจะไปเพิ่ม sub box หรือว่าตู้ sub เพิ่มอีกทีก็ได้แต่ เอาเป็นว่าถ้าเป็นเท่ากับของเดิมที่มีอยู่นะครับสำหรับผมส่วนตัวดีขึ้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่าน โอเคแล้วหลายๆท่านคงอยากจะทราบว่าตัวนี้ ราคาเป็นยังไงนะครับ การรีวิวนะครับของพี่ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาของลำโพงตัวนี้ครับเขาตั้งขายอยู่เนี่ยไม่สูงครับเพียงชุดละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เปลี่ยนหน้าหลังก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับทุกท่านก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีและที่สำคัญคือ เปลี่ยนชุดนี้หน้าหลังเนี่ยใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น นะครับเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ครับแล้วถ้าสนใจลำโพงตัวนี้ครับก็สามารถสอบถามได้ที่ Mirage Audio นะครับทั้งสองสาขาไม่ว่าจะเป็นศรีนครินทร์หรือราชพฤกษ์รวมถึงตัวแทนจำหน่ายครับในร้านต่างๆนะครับลองสอบถามดูได้ครับลำโพงตัวนี้เนี่ยนะครับ รับรองว่าง่ายและตอบโจทย์ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ